สวัสดีครับ เรียนไปด้วยกัน Ep ยี่สิบเจ็ด ฝากด้วยนะครับ
Others.
สาธารณะ
Face. Entire.
เรียบร้อย ผู้บริหาร
อ่าน Parent. Prove. Anything. Speak.
ชั้น แขวน
Executive.
สร้าง
Public. Allow.
อื่น ๆ
Hang. Already.
ใบหน้า
Stop.
พูด
Level.
ผู้ปกครอง พิสูจน์
Read.
อนุญาต หยุด สิ่งต่าง ๆ
Create.
ทั้งหมด
สำหรับคนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ